มาแล้วนี่ นี่ครับ วันนี้พ่อนี่เห็นเฌอแตมชอบเล่นนี่มากเลย Pop It พ่อก็เลยไปสั่ง Pop It อันใหญ่ยักษ์มาอันนี้ นี่ เป็นลายอะไรเนี่ย Among Us ด้วยนี่ พ่อว่าเฌอแตมต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆพ่อจะเอาไปให้เฌอแตมเซอร์ไพรส์จะได้ดีใจดีใจ เอาไปเซอร์ไพรส์เฌอแตมหน่อยดีกว่า ลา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  อ่ะแม่ปูเป้ทำอะไรครับ
แล้วอุ้ยถืออะไรมา
Pop It ยักษ์ลาย Among Us เอามาเซอร์ไพรส์เฌอแตมให้เฌอแตมตื่นเต้นอ้าวแล้วแม่ปูเป้
Pop It ยักษ์
Pop It ยักษ์เหมือนกัน
Pop It ยักษ์ไม่เหมือนกันของแม่เป็นผีเสื้อแม่ว่าของแม่ใหญ่กว่าด้วย
ของพ่อสิใหญ่กว่า
เราว่าเราใหญ่กว่าใหญ่กว่าจริงๆด้วย
นี่ซื้อมาทำไม
จะมาเซอร์ไพรส์เฌอแตมแอบจะเข้าไปเซอร์ไพรส์อยู่เนี้ย
เอ้าทำไมใจตรงกันแบบนี้
แต่แม่ว่าเฌอแตมชอบของแม่มากกว่าเพราะว่าเป็นผีเสื้อ
พ่อว่าต้องชอบของพ่อมากกว่าเพราะเฌอแตมชอบเล่นเกมแล้วของพ่อเป็นลาย Among Us เกมฮิตช่วยดูให้ทีว่านี่คือลาย Among Us ใช่ไหม
Among Us สิโยนึกว่าตัวอะไรโดเรมอนเหรอ
เออ นึกว่าจะหลวดอะไรตอนสั่งพ่อก็สั่ง Among Us แต่แต่ทำไมมันเออโอเค Among Us อะเนาะ
แต่ของเราเป็นผีเสื้อนะบินได้นะขอบอก
ผีเสื้อนี่ลายโหลยถ้วยพบเห็นได้ถ้วยๆไป
ลอยถ้วยไง ไม่
ทั่วๆไป ของพ่อ Among Us
โยเคยเห็น
เฌอแตมต้องชอบ
Pop It ที่เป็นผีเสื้อใหญ่ขนาดนี้หรอ
จะมาทะเลาะกันตรงนี้ทำไมเฌอแตมทำอะไรอยู่
โยจะบอกให้ พับครึ่งอ่ะอันเท่าโย
โอ้โห
ใหญ่กว่าจริงปะล่ะ
ต้องให้เฌอแตมตัดสินเฌอแตม เฌอแตมทำอะไรอยู่
ไม่รู้มุดมุดอยู่ตรงนั้นเห็นแต่เท้าเห็นปะล่ะซุกหัวอยู่ดีดเท้าอยู่ตรงนั้นได้เห็นไหม
เฌอแตม เฌอแตมพ่อมีนี่โอ้โหมารยาท
สวัสดีค่ะ
พ่อมีนี่มาให้
เฌอแตมแม่มีนี่มาให้ว้าว้
โอ ยดีใจใช่ไหมดีใจใช่ไหมดีใจใช่ไหมชอบของพ่อมากกว่าใช่ไหม
ชอบของแม่มากกว่าชอบของแม่มากกว่าชอบของแม่มากกว่า
ชอบของพ่อมากกว่าใช่ไหม ชอบของพ่อมากกว่าใช่ไหม ชอบของพ่อมากกว่าใช่ไหมฮะ
ชอบของใครมากกว่า
Pop It ยักษ์เนี่ย
ใครก็ได้
ไม่ได้
ยังไง
เดี๋ยวยังจะเปิด
ชอบมากกว่าคือชอบที่สุดชอบที่สุดต้องเป็นอัน
เออ
ต้องดูเนื้อก่อน
เดียว
ต้องดูเนื้อแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
เล่นเกม
เล่นเกม
โอ้เล่นเกม Among Us ป่ะ
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
Tower of Hell โอเค
อะไรเกมชื่ออะไรโอเคนะ
Tower of Hell ในเกม Roblox พูดได้
โรบอกเนี่ยของพ่อดูสิ ถังใหญ่ โอ้ทั้งเนื้อดี อย่างฟินกดแล้ว ดูสิ
เฌอแตมดูของแม่ใหญ่กว่าดูของแม่
ของแม่
ของแม่พับครึ่งอะเท่าของพ่อดูดิ
ของพ่อดิใหญ่กว่านี้หลอยถ้วย ของแม่ ของแม่หลอยถ้วยรู้จักไหมหลอยถ้วย
ลอยถ้วย เด็กสมัยนี้รู้จักไหมคำว่าลอยถ้วย
นี่ดูของพ่อ
นี่ ของแม่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เออ
กลางมาดูสิใหญ่โอ้โหใหญ่กว่าเยอะเลยโยใหญ่กว่าสิบเซนน่ะ
โอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
หันมาหันมาดูทางนี้นี่
เฮ้ย นี่ก็มีอีกอันนึง
ก็อันนี้อันเก่าอันนี้สามสิบเซน
โอ้อันไหนใหญ่กว่าเนี่ย
แต่อันเนี้ยตอนเราซื้อก็สามสิบเซนนะแล้วอันเนี้ยแล้วมาอันเนี้ยอันนี้ก็กี่เซนนะอันนี้ก็ต้องสี่สิบป่ะใช่ไหม
สี่สิบอันนี้เท่าไหร่
โอ้ห้าสิบเซน
โอ้โห
เฌอแตมมันต้องแม่แล้วล่ะว่าจะเด็กสุด
โอเคเอาแม่ เองไหมล่ะ
มันลำเอียงอ่ะบ้านเนี้ยลำเอียงอ่ะ
เดี๋ยวดิ มาวางวัดก่อนอะแม่เอาสายวัดมาแล้วนะคะเรามาวัดกันเลยดีกว่าให้เห็นเห็นว่าของใครใหญ่กว่ากัน
ของพ่อของพ่อ
ของแม่ เรามาวัดอันนี้ก่อนไหมเพราะว่าดูจิ๋วจิ๋วว่ามันเท่าไหร่
ยี่สิบเซนค่ะ
ไม่ใช่
สามสิบ
ใช่แม่ซื้อขนาดสามสิบเซนมา นี่แต่โยเราขาดทุนเราได้มายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าครึ่งอ่ะไม่ถึงสามสิบอ่ะ
โอ้ขอเงินคืนได้ไหมอ่ะ
ยี่สิบเก้าจุดห้า
ต้องลดราคา
เดี๋ยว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  สองข้างเลยขาดไปครึ่งเซนเฌอแตมเครื่อง
เครื่องมาก
อ่ะถือว่าสามสิบหยวนหยวน
เครื่อง
นี่สั่งมาร้านเดียวกันป่ะเนี่ย
อันนี้กับผีเสื้อของเราคนละร้านของโยอ่ะสั่งเอามาร้านอะไร
ฮะร้านชื่อ Pop It Station
อะไรนะ อะไรคือ
ร้าน ร้านเราชื่ออะไรเราจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมชอบตรงตรงที่มัน
พี่แม่เฌอแตมเล่นไม่หยุดเลยเนี่ย
เล่นของพ่อดิเล่นของพ่อดิ
แล้วแล้ว
ไอ้มาดูมาดูมาดูเมื่อกี้สามยี่สิบเก้าสามสิบของแม่ผีเสื้อนะคะ สี่สิบเจ็ดความกว้างเนี้ยสี่สิบเจ็ดมาดูความสูงความสูงความสูงเราต้องวัดตรงไหนอะสูงที่สุดอะอย่างนี้เนาะอุ้ยสูงสามสิบห้า สี่สิบเจ็ดกับสามสิบห้า มา
พ่อ
เอาเตี้ยของโยมา เตี้ยเตี้ยของโย สามสิบห้า สี่สิบความยาวก็แพ้แล้วนะ
แต่เนื้อดีเนื้อดี
เดี๋ยวเนื้อเราต้องให้เฌอแตมตัดสินสี่สิบความกว้าง สามสิบ แพ้เราทั้งสองด้านเลยอะ
เฌอแตมลองกดซิเฌอแตมชอบอันไหน
สองอันก็ได้
ยังยัง
มีตุ่มกี่อันดีกว่า
เอามานับตุ่มอุ้ยตายตายแข่งดีกว่าไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า แข่งไง
แข่งว่าใครทำหมดอันก่อนเอาไหม
เออมา
เดี๋ยวก่อนดิเอาตกลงเราจะนับก่อนหรือจะแข่งก่อน นับก่อนหรือแข่งก่อน
เดี๋ยวยังทำตรงนี้เองจะทำเพราะมันสนุก
เฌอแตม
ตรงนี้มันสนุกดังนั้นจะทำ
อ่ะอ่ะนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดสี่สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าห้าเจ็ดแปดสิบห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งร้อยร้อยสิบสี่คูณสอง
พ่อยังอยากจะหนู ทำไมอ่ะ พ่อก็คูณสิ
เฌอแตมจำไว้ว่าสีนี้สามสิบสี่นะ
เดี๋ยว
สีฟ้าตรงนี้สามสิบสามเป็นหกสิบเจ็ด สองร้อยสิบสอง
ของเราร้อยสิบสี่คูณสองได้เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบแปดชนะยัง
สองร้อยยี่สิบแปด ของยศเท่าไหร่นะ
ของโยเท่าไหร่
ลืม
เราว่าเราชนะอะเมื่อกี้เราสองร้อยยี่สิบแปด
สองร้อยสองร้อยสิบสอง
เออแล้วแค่นี้เราก็ชนะแล้วเรายังไม่ได้นับตรงกลางเลยสองร้อยยี่สิบแปด
นิดเดียว
สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบสี่เราชนะ
นิดเดียว
อุ้ยเยอะอยู่นะ
แต่รูปแบบของพ่อเนี่ยชนะ
ไม่ของแม่ชนะเนี่ยคือถ้าจะพกไปเล่นที่ไหนพกพาได้
พก พกได้ด้วยเหรอ
มันพับครึ่งได้พับครึ่งมึงอันเท่านี้เอง
ของพ่อนี่ม้วน ม้วนม้วนงี้ได้ม้วนม้วนเท่านี้เดี๋ยวใส่กระเป๋าให้ดูใส่กระเป๋าได้ นี่ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเฌอแตมมาสิเฌอแตมมา
ของแม่ของแม่เป็นไงของแม่กระเป๋ายังไม่มีเลยนี่พ่อนี่นี่
แม่ แม่ใช้เป็นหน้ากากได้ มาแข่งกันดีกว่าเฌอแตมเฌอแตมจะแข่งด้วยอันไหน
กว่า
เฌอแตมใช้อันนี้เฌอแตมเฌอแตมใช้อันนี้ไหม
กติกา pop it มันไม่ใช่ขนาดมันไม่ใช่ขนาดหรือเนื้อมันอยู่ที่การแข่งขัน
เอาแม่ก็แพ้ดิ
พ่อจะแข่งขันกันวันนี้นะ
เฌอแตมให้ชนะไปเลย
โยเราก็แพ้ของเราเยอะกว่า
เออมา
เฌอแตมเฌอแตมช่วยกับแม่ได้ไหม
เดี๋ยวจะแข่งอันนี้
เอาโชว์เฌอแตมอันจิ๋วแค่นั้น
มา
เฌอแตมเสร็จแล้วเฌอแตมมาช่วยแม่ไหม
มามา มามาต้อง
เย้
เออเสร็จแล้วให้เฌอแตมไปช่วยแม่
โอเคนะ
ตรวจเช็คกันก่อนว่าปุ่มกระเด้งออกมาอย่างนี้ทุกคนแล้วนะ
อืม
เออ
ไม่ยังไม่ได้กันเลย
อุ้ยขี้โกงอ่ะตั้งห้าปุ่มโย
ของพ่อเฌอแตมกดเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะโกง
หนึ่ง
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 สอง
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 สาม
สามตื้อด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 ื้อ
จะแข่งขัน
เฌอแตมมาช่วยแม่สิ
เฌอแตม
ก็ได้
เออโหให้มันใช้พลังงานกันนะเนี่ยเออ
ก็ใช่อะดิแล้วจะบอก
กดทีละห้า
มันเด้งขึ้นด้วยนะ
กดทีละห้ากดทีละห้า
โอ้ดีละ
เฮ้ย
เฮ้ยต้อง
ห้า
พ่อ
ต้อง
ที่เรากดทีละหก
เออเออ
กดทีละหกได้ด้วยเหรอ
ยิ่งนี้เลยสอง
โอ้ยเดี๋ยวต้องมาดูต้องให้สมบูรณ์แบบนะเด้งขึ้นนิดติดลบนะ
โอ้มันเด้งขึ้นนะ
ถ้ามีเด้งขึ้นอันไหน
ยังไม่เด้งขึ้นเลยอ่ะ
ติดลบเลยนะ
นี่จะบอกให้ว่าถ้าเล็บยาวนะเล่นยากเล่นเล็บยาวมันเด้งตลอดเฌอแตม
เล็บเล็บยาวเล็บยาวเหมือนกัน
เฌอแตมเราจะชนะแล้ว
เล็บยาว
มันมัน
เร็วลูก
เนี่ย
มันอยู่ที่ฝีมือแล้วมันอย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่
เฌอแตมเร็วเราจะชนะแล้ว
มันต้องอยู่ที่ฝีมือ เอ้ย
เร็วเร็วเฌอแตมเก่งอ่ะเฌอแตมจะได้แล้วว่ะ
เอ้ย เอ้ย เอ้
หมดแล้วเนี่ยของจะตาม
ย
ต่อตรงกลาง
มันสนุกเหลือเกิน
เฮ้ยโยแตมเก่งว่ะ
เล่น pop it นี่มันสนุกเหลือเกิน
ชนะแล้ว
เดี๋ยวยัง ยังไม่ชนะ
ชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว
เย้
โอ้ โอ้ยังไม่ได้ถึงเท่านี้เลย
เฮ้ยมันมันก็ซับ
สองคน
นี่ก็เด้งกลับด้วยเนี่ย
โอ้มีกระเด้งกลับด้วยอ่ะโอ้โห
เออทำไมอ่ะครั้งแรกเราเคยแข่งกับเฌอแตมอ่ะเราชนะหมดเลยแล้วพอครั้งที่สองเฌอแตมชนะครั้งนี้เฌอแตมก็ชนะ
เฌอแตมเล่นเก่งอ่ะ
ไม่ใช่
เฌอแตมเล่นทั้งวี่ทั้งวันไง
เธอเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องสลับกันก่อนสลับสลับสลับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ว้าย แล้วเนื้อเฌอแตมว่าเนื้อ
โหอันนี้มันเร็วนะดูเปาะนิดเดียวก็
อ่า
เฮ้ยอันนี้ง่ายกว่าปะอันไหนง่ายกว่า
อันนี้ง่ายกว่า
เฮ้ย
จริงจริงโยอันนี้ง่ายกว่าโ
ก็อันนี้สองคนเล่นกัน
ไม่ใช่เนื้อของเรา
ใช่อะสิของโยดีกว่าใช่ไหมล่ะ
ของเรามันหนึบกว่า
พ่อดูนะ
อะไรอ่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันเหรอเอามา รอบรอบแก้ตัวนะครับรอบนี้รอบแก้ตัวหนึ่ง
เอาเลยนะสองสาม
สองสาม เฌอแตมเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอันไหนง่ายกว่า เฮ้ยแล้วทำไม
ต้องยอมรับเลยเวลากดแล้วอันนี้โอ้โหมันอันนี้มัน
ดู
โอ้โห
เอ้าทำไมเราว่าอันนี้ง่ายกว่าล่ะ
อันนี้มัน อันนี้มันโอ้โหอันนี้มัน
แต่อันนี้มันง่ายกว่านะ
มันนะมันโอ้โหมัน
เฮ้ย
ดูว่า
อันนี้มัน
สแตมให้พ่อเผลอแล้วนะ
โอ้ถึงว่า ทำไมถึงว่า Pop It ถึงชอบกันขนาดนี้
เฮ้ยจะแตมพ่อจะได้แล้ว
มันมัน มัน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 
ทำไมพ่อเร็วจังเลย
โอ้ มัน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 โอ้มัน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 
เฮ้ย
เฉียดต้องยอมรับว่าพ่อคนเดียวไงถ้าพ่อสองคนนี่พ่อชนะไปแล้ว
แบบเร็วอ่ะ เออ แต่วันนี้อันใหญ่ด้วยนะ
ใช่ฝีมือ Pop It ของพ่อพัฒนาแล้ว
จะได้ยกให้พ่อไป แล้วเนื้อล่ะเนื้อเนื้อไหนดีกว่า
ก็มันต้องอย่างนี้อ่ะมันต้องเก็บเร็วๆแบบนี้เลย
เอานี่เฌอแตมหลังจากสัมผัสทั้งสองอันแล้วเฌอแตมบอกมาเลยว่าเฌอแตมชอบอันไหน
สองอัน
เนื้อนะชอบสองอันหน้าตาชอบอันไหน
สองอัน
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้แล้วเฌอแตมไม่ตัดสินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวแม่ present ก่อนอันเนี้ยมันเป็นความมีความเป็นผู้หญิงแต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงหวานๆธรรมดานะเป็นผีเสื้อที่เป็นผู้หญิงที่แบบว่าสนุกสนานสดใสร่าเริงเพราะว่าสีสดใสร่าเริง
ดูของพ่อสิ
อันนี้
เป็นอมองอาซิสดใสร่าเริง
ถ้า ถ้าไม่ใช่คนเล่นเกมหรือเกมเมอร์นะจะไม่ชอบอันนี้
เล่นไม่ได้ ใช่ยังก็ไม่ชอบเหมือนกันไง
แล้วบอกว่าเป็นคนชอบเล่นเกมก็เฌอแตมชอบเล่นเกม Among Us ไม่ใช่เหรอ
Among Us อินเทอร์เน็ตบ้านเราไม่ดูเล่นไม่ได้
โอ้ย
สรุปก็คือแต่ให้แม่ชนะถูกไหม
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเพราะว่าใช้เฌอแตมไม่ยุติธรรมให้
เสมอ
เอ้าเสมอได้ไงอ่ะ
ให้เด็กๆคอมเมนต์ดีกว่า
เสมอ
ให้เด็กๆคอมเมนต์กันเลยดีกว่าว่าชอบของใครมากกว่ากัน Pop It ยักษ์ของพ่อ
อ่า
Among Us หรือของแม่เชยเชยรูปผีเสื้อ
ไม่ใช่ของแม่นะใหญ่กว่าแล้วก็เป็นรูปผีเสื้อนะคะส่วนของคุณพ่อเล็กกว่าแล้วก็เป็น Among Us
โหวตกันเลยดีกว่าครับ
โหวตให้แม่นะคะว่าชอบของแม่มากกว่าเราผู้หญิงผู้หญิงเราก็ต้องชอบอะไรที่แบบเป็นผีเสื้อผีเสื้อเนาะ
ถ้าชอบของพ่อก็โหวตให้พ่อนะครับถ้าชอบของแม่ก็โหวตให้พ่อเหมือนกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ